สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่อง คนพิการที่ตกหล่นด้วยวิธีการประเมินของไทย รัฐบาลไทยมีนโยบายช่วยเหลือผู้พิการหลายนโยบาย อาทิ เบี้ยความพิการ บริการปรับสภาพที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตามยังมีผู้พิการจำนวนมากที่ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนคนพิการ หรือกล่าวคือเกิดการตกหล่นคนพิการซึ่งการตกหล่นนี้ส่งผลให้ไม่สามารถเข้าถึงบริการที่ควรจะได้รับ การสำรวจความพิการโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าประเทศไทยมีคนพิการ สามจุดหกเก้า ล้านคน แต่มีเพียง หนึ่งจุดหกสี่ ล้านคน หรือร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ ของผู้พิการที่พบในการสำรวจเท่านั้นที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สาเหตุอันดับหนึ่งของการตกหล่นที่พบจากการสำรวจก็คือความพิการของผู้ที่ตกหล่นนั้นไม่เข้าข่ายความพิการที่ขึ้นทะเบียนได้ ซึ่งปัญหานี้เกิดจากวิธีการประเมินความพิการของประเทศไทย ที่ไม่สอดคล้องกับหลักการสากลและนิยามของคนพิการที่ได้มีการกำหนดในกฎหมาย คนทั่วไปมักจะมองความบกพร่องทางร่างกายเช่นแขนขาดขาขาด ว่าเป็นสาเหตุหลักที่ส่งผลให้ผู้มีความบกพร่อง ประสบความยากลำบากในการใช้ชีวิต อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยแวดล้อมอื่นอีกจำนวนมากที่ส่งผลต่อสมรรถภาพของบุคคลในการทำกิจกรรมและการมีส่วนร่วม เช่นทักษะอุปกรณ์ช่วยเหลือ ทัศนคติของคนรอบข้าง สถาปัตยกรรม ดังนั้นผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายเหมือนกันสองคน อาจจะมีสมรรถภาพในการใช้ชีวิตไม่เท่ากันก็ได้ เนื่องจากทั้งสองคนนั้นเผชิญกับปัจจัยแวดล้อมที่แตกต่างกัน แนวคิดเกี่ยวกับความพิการที่เป็นที่ยอมรับกันข้างต้นนี้ได้ถูกสะท้อนในนิยามของคนพิการในพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ระบุว่าคนพิการหมายถึงบุคคลซึ่งมีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคม เนื่องจากมีความบกพร่องประกอบกับอุปสรรคในด้านต่างๆ อย่างไรก็ตามแม้แนวคิดจะทันสมัยและถูกต้อง แต่ในเชิงปฏิบัติการประเมินความพิการเพื่อออกบัตรประจำตัวคนพิการในประเทศไทยยังมีความไม่สอดคล้องกับนิยามของคนพิการที่ได้มีการบัญญัติไว้ในกฎหมายข้างต้น ซึ่งนำไปสู่การตกหล่นของคนพิการ โดยการประเมินความพิการในประเทศไทยมีอยู่สองปัญหาหลักได้แก่ หนึ่ง การประเมินใช้ความบกพร่อง และโรคเป็นข้อมูลหลักในการตัดสินว่าผู้เข้ารับการประเมินควรจะได้ขึ้นทะเบียนคนพิการหรือไม่ ถึงจะมีการคำนึงถึงความสามารถในการปฏิบัติกิจกรรมและมีส่วนร่วมอยู่บ้างแต่มีผู้ป่วยโรคจิตเวชรุนแรง และผู้เข้ารับการประเมินความพิการทางสติปัญญาเท่านั้น ที่จะได้รับการประเมินความสามารถในการทำกิจกรรมและการมีส่วนร่วม กล่าวคือมีเฉพาะส่วนผู้เข้ารับการประเมินรายอื่น ก็ได้รับการประเมินเพียงความสามารถในการทำกิจกรรมพื้นฐาน เช่นการเดิน การพูด นอกจากนี้เนื่องจากแพทย์ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ประเมิน ไม่สามารถใช้เวลาประเมินความพิการได้มากนัก เพราะมีภาระงานอย่างอื่นมาก จึงมักใช้ข้อมูลความบกพร่อง หรือโรคมาคาดการณ์ระดับสมรรถภาพในการทำกิจกรรม และการมีส่วนร่วมซึ่งอาจไม่แม่นยำเพียงพอ สอง การกำหนดให้ผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการได้นั้น ต้องเป็นผู้มีความพิการประเภทใดประเภทหนึ่ง จากกลุ่มความพิการ เจ็ด ประเภทตามกฎหมาย อันได้แก่ความพิการทางการมองเห็น ทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ทางจิตใจหรือพฤติกรรม ทางสติปัญญา ทางการเรียนรู้ และทางออทิสติก อันจะทำให้เกิดการละเลยความพิการประเภทอื่นได้ ปัญหาสองประการข้างต้นส่งผลให้ผู้ที่ได้มีความบกพร่องหรือโรครุนแรง ในกลุ่มความพิการ เจ็ด ประเภทนั้น ไม่สามารถขึ้นทะเบียนคนพิการได้ เช่นผู้ตาบอดหนึ่งข้าง ที่ไม่เข้าหลักคุณสมบัติการเป็นผู้พิการทางสายตา ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว สำหรับหลายๆคนถึงแม้จะไม่ได้มีความบกพร่อง หรือโรครุนแรงในกลุ่มความพิการด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ แต่เมื่อรวมผลกระทบจากความบกพร่อง หรือโรคหลายอย่างที่มี และผลจากปัจจัยแวดล้อมเข้าด้วยกันแล้ว ความบกพร่องหรือโรคที่ไม่รุนแรงนั้น สามารถส่งผลให้บุคคลหนึ่ง มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตได้อย่างมาก เช่นผู้ตาบอดหนึ่งข้าง มีความบกพร่องด้านอื่น หรือโรคอื่นร่วมด้วย ถึงแม้จะไม่รุนแรง อาทิ โรควิตกกังวลและตื่นตระหนก และเผชิญกับปัจจัยแวดล้อมที่เป็นอุปสรรค อาทิ ไม่มีครอบครัวใกล้ชิดที่สามารถช่วยดูแลได้ ก็เป็นไปได้ว่าผู้เข้ารับการประเมินคนนี้ อาจมีข้อจำกัดในการทำกิจกรรม และมีส่วนร่วม ไม่น้อยไปกว่าผู้ตาบอดสองข้าง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปรับปรุงวิธีการประเมินความพิการในประเทศไทย เพื่อแก้ไขปัญหาการตกหล่นคนพิการดังนี้ หนึ่ง ควรกำหนดให้ผู้เข้ารับการประเมินทุกคนได้รับการประเมินสมรรถภาพในการทำกิจกรรม และการมีส่วนร่วม โดยอาจกำหนดให้ได้รับการประเมินด้วยชุดคำถามมาตรฐานเดียวกัน โดยสามารถนำเอาชุดคำถามที่จัดทำโดย ดับเบิลยู เอช โอ อาร์ ที ไอ ซี เอฟ Checklist หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ดี เอ เอส สองจุดศูนย์ มาใช้หรือปรับปรุงให้เหมาะสมกับประเทศไทยมากขึ้น เนื่องจากชุดคำถามทั้งสองมีแนวทางในการประเมินความพิการที่กว้างขวางกว่าแนวปฏิบัติของไทยปัจจุบัน ผู้ทำหน้าที่ประเมินสมรรถภาพส่วนนี้อาจเป็นนักสังคมสงเคราะห์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูอื่นๆ อาทินักกิจกรรมบำบัด นักจิตบำบัด สอง ควรใช้ทั้งข้อมูลความบกพร่อง สมรรถภาพในการทำกิจกรรม และสมรรถภาพในการมีส่วนร่วม ในการตัดสินว่าผู้เข้ารับการประเมินเป็นผู้พิการหรือไม่ สาม ไม่ควรจำกัดว่าผู้พิการจะต้องมีเพียงเจ็ดประเภทเท่านั้น กล่าวคือผู้เข้ารับการประเมินควรสามารถขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการได้ หากเป็นผู้ที่มีข้อจำกัดในการทำกิจกรรม และมีส่วนร่วมอย่างมาก หรือมีความบกพร่องทางร่างกายหลายอย่าง โดยอาจจัดให้ผู้พิการกลุ่มนี้เป็นผู้พิการประเภทอื่นๆ การปรับปรุงแนวทางการประเมินความพิการให้สอดคล้องกับหลักการสากล และนิยามของคนพิการที่ได้มีการกำหนดในกฎหมายนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจใช้เวลายาวนาน ต้องมีกระบวนการพัฒนาคู่มือประเมินความพิการฉบับใหม่ การปรึกษาหารือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน การสร้างความเข้าใจกับทั้งเจ้าหน้าที่และสังคม เพื่อทำให้คนพิการทุกคนเข้าถึงบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับบริการส่งเสริมให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ขอขอบคุณบทความโดยคุณภาคภูมิจตุพิธพรจันทร์ นักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึง เผยแพร่ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ที ดี อาร์ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช